มา ครับ แยกไม่ออกเลยฮะว่าซุปเปอร์คาร์กับแท็กซี่ต่างกันยังไงฮะ นอกจากราคาฮะเป็นคนแยกอะไรพวกนี้ไม่ออกฮะสวัสดีรถแซบครับแม่ปองแซบคุณสอง ฮะเรา tie-in ตลอดเลยครับ นะฮะ ก็เบนซ์อาปาเช่ก็คุณสุรินทร์ช่องสามด่าฮะ โทรหาพี่หนุ่มเลยกำลังอัดรายการโหนกระแสแต่เช้าอยู่ไอ้หนุ่มอะไรรถอะไรเสียงดังเพราะว่าซุปเปอร์คาร์มันจะเสียงดัง10 กว่าคัน สุดท้ายพี่หนุ่มก็เลยโทรมาก็เลยบอก ได้พี่เดี๋ยวบอกให้เบนซ์ไปรอที่ห้าง ก็ผิดพลาดเองที่เป็นนัดที่ช่องสามกะว่าถ่ายรายการเสร็จลงมาก็ขึ้นรถ พอดีอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้พระพี่ชายซึ่งสุดท้ายน่าจะ4 พ.ศ.เหลือรูปเดียว เพราะอีก1 พ.ศ.ก็10 มกราคม 1 ทุ่มนะพ.ศ.สมพงษ์ก็น่าจะไม่รอดฮะเห็นชีวิตผมหรูหรา
ฮะ
โดยไม่มีเงินสักบาทแต่มีแต่คนเมตตา
นั่นฮะ
ตอนนี้อาจารย์ณพันธ์ทำอะไรครับ
ก็มีทั้งในแง่ปัจจัยขวัญถุงแล้วกันนะครับ
ครับ
แล้วก็พระหลวงพ่อสมเด็จสังฆราชอยู่ยาโนไทย
ฮะ สมเด็จพระราชอยู่องค์ที่เท่าไหร่ครับ
องค์ที่15ของกรุงรัตนโกสินทร์ครับ
ว้าทำไมต้องเป็นองค์นี้ครับมีสังฆราชตั้งหลายองค์
เพราะว่าที่วัดสะเกศท่านเป็นปูชนียาจารย์ของวัด
นี่ เราจะอันตรายไหมครับ ทำไมต้ององค์นี้องค์นี้ท่านเก่งยังไงครับ
หลวงพ่อสมเด็จสังฆราชอยู่เนี่ยชื่อท่านก็คืออยู่ครับ
อ
แม่ปังจะได้อยู่แบบปังแบบจึ้งแบบปัว
ยู่ปังจึ้งแบบปัวแบบตาตั้งแต่พูดเป็นนี่พูดตลอดเลยนะ ไพวันเขาไม่พูดขนาดนี้แล้วนี่เขียนว่า ถึงสถานภาพเปลี่ยนไปแต่หัวใจไม่เคยห่างไกลจากธรรมเพราะสิ่งที่น้องคิดพูดทำผมตลกเสียงรถนะคิดพูดทำบุญกุศลหนุนนำให้แม่ปองปัวจึ้งปังมีสติมีสตังตลอดไปอ๋อต้องลงสระอังปกติต้องตาสมันจะไม่ลงสระอัง
ครับ ใช่ครับ
นะฮะจากพี่ณพันธ์นะฮะที่ไม่ใช่ณเดชน์ นะครับ
ไม่มีอะไรเหมือนกันเลย
29 ธันวาคมคือเตรียมไว้เมื่อวาน
ใช่
แล้วผมก็จะไปวัดสะเกษเอานักข่าวไหนนักข่าวคนไหนรับปากบ้างว่าจะไม่ไปดักที่วัดสะเกษยกมือ ทางนั้นแหละ เลี้ยงข้าวหมด 3,000 ไม่สำนึกบุญคุณข้าวแดงแกงร้อน ที่เรานั่นไป นะโอ้โหมีนิทนายเก่งหายไม่ได้ครับ
หนังสือครับ
และนี่คือยะมือวางอันดับหนึ่งเห็นใครปุ๊บต้องแจกหนังสือปั๊บเห็นใครปั๊บ
เมื่อวาน แจกหนังสือปุ๊บ
ต้องแจกหนังสือปุ๊บเห็นใครปุ๊บปุ๊บ
แจกหนังสือปั๊บปั๊บ
ปั๊บปั๊บโอ้ยนี่แหละตัวแทนผม เล่มนี้คืออะไรยังไงครับ
ก็สอนแรกสอนทิศครับ
สอนนาคสอนทิศทิศมาจากบัณฑิตทอ
ผู้ดำเนินชีวิตด้วยปัญญา
เขาเรียกว่าทอทหารหัวแตก
ใช่
ตอนนงมณโฑนั่นเอง
นะ
นะครับปรีต่อเต่า ชีวิตพระชีวิตชาวพุทธยังไงผมไม่ทิ้งธรรมะแน่นอนครับ
ได้ครับแล้วก็
แต่วันนี้ผมบอกว่าผมสึกแล้วนะครับสมมติว่าผมเตะปากพี่ศรีจะว่ายังไง
ใจเย็นๆเลยน้อง
ครับผมไม่ทำจริงนะครับผมแค่สะหน่อยสะหน่อยเล่มนี้คือ
อันนี้อมฤตพจนาครับก็จะเป็นพุทธศาสนสุภาษิต
ก่อนผมพูดเนี่ยผมถามทนายแล้วครับทนายบอกพูดได้พูดได้แต่ให้ใช้คำว่าสมมุติ
สองภาษา โอ้โห
ไม่ได้ขู่เขา ขอบคุณมากๆครับมีอะไรสอนน้องเลยครับต่อหน้านักข่าวกล้องโอ้โห40-50
ได้ครับ
ตัว
คือไม่ได้เตรียมใจมาเพื่อการนี้
ครับ
เมื่อวานเห็นญาติโยมบางท่านไปรออยู่หน้าคณะอาตมาก็ตกใจแสดงปาฏิหาริย์หายตัวไปเรียบร้อย
แล้วได้ไปให้ข้อมูลกับสำนักข่าวบ้างไหมครับ
ก็มีน่าจะในส่วนช่อง 9ช่อง 7อย่างที่น้อง
อ๋อช่องอื่นเขาเบื่อแล้วเขาไม่อยู่แล้ว
บอกมา ช่องอื่นเขารู้อยู่แล้วว่า แสดงปาฏิหาริย์เขาบอกว่าแกล้งนักข่าวแล้วหนึ่ง
ครับ โอเคไปด้านในเนาะ
แต่โชคดีเนาะ
ได้ครับได้ครับแบตจะหมดแล้วฮะ
โชคดี
ยังสบายเราเจอกันนะอย่าเพิ่งกลับนะครับ
น่าจะขออนุญาตเพราะว่า
กลับเหรอ
น่าจะนานโชคดีมีชัยขอให้จึง
งั้นอย่าลืมเอาของใช้ของอะไรให้เราหน่อยแต่ไปเดี๋ยวเราค่อยคุยกันเนาะ เราอยู่ใกล้ครับ เอ้า
เตรียมไม่ทันแล้วเตรียมไม่ทันแล้วเตรียมไม่ทันแล้ว
พี่โก้สวัสดีครับได้ข้างในดีกว่าครับ
น้ำพริกหมดไป2ล็อตแล้ว
ลั่นลาเลยนะครับผมส่งเอารถหรูไปส่งท่านสักคัน
เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วหนูก็สำเภา
กินข้าวกันยังนี่
เชี่ยทางไว้เรียบร้อยแล้ว
โอ้โหนัดบ่าย 3มา5 โมงเย็นนักข่าวก็ยังรอ
เท่ากับ บ่ายสามเท่ากับอะไร
ยังเลยครับเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน
เป็น
สัมภาษณ์ก่อนเราคุยกันนะไป
อาตมาเป็นเอาเลย
เกรงใจเกรงใจ โอ้มีบัตรโอ้โห สวัสดีครับผม ม็อบกันมา ซ้อม พูดนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห โอ้โห พันล้านจริงเหรอ เอาบาทแรกให้มันได้ก่อน สวมเสื้อเลย ได้โอ้ แล้วก็จะหอมเป็นคนแรก โอ้โห เป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้หอมนะพี่เอ๋ มอสคอฟฟี่นะจะมาผลิตให้แม่ปองคอฟฟี่ อ้าวลิปสติก เดี๋ยวจะเพิ่งใส่มันมีหลายยี่ห้อเกรงใจเขาเอาไว้ก่อนมีหลายยี่ห้อ เดี๋ยวต้องไปข้างในแล้วนักข่าวท่านรอนาน แต่ยังไงก็ต้องมาเจอกันหน่อย
อย่าลืมติดตามช่องเฉลิมชัยด้วยนะครับ
หอมอีกครั้งหอมอีกครั้ง อะไรเมื่อกี้มันคอ แก้มอยู่นี่ โอ้พอแล้วเกรงใจพี่เขย พี่เขยก็เตะเอา โอเคถือไว้ก่อนเดี๋ยวเราคุยกันสุดยอดนะครับ ไม่ได้ทักใครขออภัยนะครับ โอ้โห โอ้ย ทำไมให้เกียรติขนาดนี้ แล้วนักข่าวทานข้าวอิ่มไหมเนี่ย ฮะ เอ้าสวัสดีพี่มาในนามอะไรของวันนี้ ครับ อะไรทำอะไร สัมภาษณ์ก่อนต้องมอบก่อนต้องมอบก่อน
นักข่าวแห่สัมภาษณ์
มอบตอนนี้ใช่ไหมโอ้ย
แม่สมปองนะครับ
รับตอนนี้ใช่ไหม ตรงนี้รับตอนนี้ใช่ไหมมาเดี๋ยวสัมภาษณ์แล้วนะ
ท่านที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้
มารับเลยครับมาใครมอบแล้ว
ช่องเฉลิมชัยเงางามด้วยนะครับ
มาเร็วสิ ไม่มันต้องเข้าข้างในแล้วนะเดี๋ยวเราเข้า
ตอนนี้เรากำลังถ่าย
มายืนด้วยสิลูก
แม่ปองอยู่นะครับ
มาคนรอก็จะเฮ้ยคนรอผมโอ้ยประจานละ มาด้วยแล้วมาด้วยแล้ว
นักข่าว
ก้อยมาชื่ออะไรนะ
แห่สัมภาษณ์แม่ปองเต็มไปหมดเลยครับ
ก้อยมา เราก็ พามาไม่เคยซ้ำชื่อเราก็ทักไม่ถูก
นี่นะครับแม่ปองก็กำลังถ่าย
โอเคนะ ตอนนี้พระพี่เขาจะฆ่าตายแล้ว
รูปอยู่นะครับ
พระอาจารย์อะไรล่ะ ลูกโจนี่
แม่ปองเนื้อหอมมากครับช่วงนี้ครับ
อ๋อลูกโจ้ลูกโจ้มาหา เราอยู่ด้วยกันยาวๆเราอ่ะโจมาโจมาหน่อยดิ พี่หมูมาไอ้ป้องมา
ฝากช่อง YouTube ช่องเฉลิมชัยด้วยนะครับแม่ปอง
นี่หลายช่องอยู่ อย่าเพิ่งรีบไปแล้วกินข้าวกัน ร้านอัคคีนี่อย่างนี้เลยนี่เดี๋ยวคุยกันโอเคนะดูแลกันก่อนเดี๋ยวไปให้สัมภาษณ์ก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวเจอกัน ไปเดี๋ยวเจอกัน โอเคครับ ไปเดี๋ยวออกเลยเนาะแล้วเจอกันนะจะรีบกลับไหมเนี่ย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเฉลิมชัยด้วยนะครับ
ทานข้าวก่อน ร้านอัคคีเปิดอยู่ไหม เปิดนะดูแล
ตามมาครับเพื่อนๆตามแม่ปองมาครับ
ได้ครับ สวัสดีครับขอโทษนะครับ ต้องขอโทษก่อนเลย สวัสดีเจ้าของร้าน เมื่อกี้ลิปสติกติดหน้า อุ๊ย
วันนี้พา FC ทุกคนมา
ดูแลบรรยากาศห้องแถลงข่าวกันนะครับ
ดู นักข่าวสัมภาษณ์แม่ปองนะครับ
ทิ้งให้หน่อยนะ
อันนี้หน่อย
อะไรฮะ
นี่หน่อยนี่หน่อยแป๊บนึง
เราไปถ่ายก็ได้เดี๋ยวเราอยู่กันต่อ ให้สัมภาษณ์เราก็อยู่กันต่อ
แม่ปองเนื้อหอมมากครับช่วงนี้ครับ
แต่มันต้องรีบไปร้านนั้นนะไม่รู้จะได้กินข้าวเปล่าเนี่ย
มหาไพรวันไปอยู่ที่ไหนครับไม่เห็นมหาไพรวันเลยครับ
ไปตรงไหนครับ โอ้โหผลิตภัณฑ์เต็มเลยอ่ะ มาแถลงข่าวหรือมาขายของเนี่ย ยืนมั่งก็ได้นะ โอ้โหนักข่าวกี่ช่องเนี่ย
ก็ เจอกับผมอีกแล้วครับช่องเฉลิมชัยถ่ายแม่ปองอยู่นี้นะครับ
ครับ แมสด้วยใช่ไหมครับมีครับมีครับมีครับ
ตอนนี้แม่ปองก็กำลังจะแถลงข่าวนะครับ มหาสมปองนะครับ
อุ๊ย
ครับ
นี่เป็น
ท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้
โอ้โหนี่โทรศัพท์เราไม่ถ่ายบ้างเหรอเดี๋ยวไปเอาจากช่องพี่ก็ได้เนาะ
ช่องเฉลิมชัยด้วยนะครับ
เอาเลยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเฉลิมชัยได้ถ่ายคลิป
ใส่หรือไม่ใส่ครับ ใส่ฮะ
นี่นะครับนักข่าวก็ ลุมล้อมนะครับ
อ๋อไม่ต้องใช้อยู่แล้วครับ ของเราก็วางครับ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ เริ่มเลยเนาะ ครับผม ใครจะถามฮะ ให้ผมพูดก่อน ครับก็อันดับแรกขอโทษเรื่องเมื่อวานครับวัดปากเกตนะฮะก็จริงๆก็จะไปศึกที่นั่นนะกับพระอาจารย์น้ำพันธ์นั่นแหละท่านก็นั่นไว้แต่ว่าบอกนักข่าวที่วัดสวนแก้วแล้วว่า มันต้องเป็น ความลับจริงๆเพราะว่าต้องไปออกรายการแหละแต่ว่าเคลียร์ให้พี่หนุ่มหน่อยพี่หนุ่มก็ไม่ได้แบบใช้สิทธิ์ใช้อะไรความเป็นพี่เป็นน้องหรอกแต่ว่า ก็จริงๆก็ใช่แหละเราเป็นพี่เป็นน้องกันก็ รักพี่หนุ่มพี่หนุ่มดูแลช่วยเหลือหลายอย่างนะฮะไม่ว่าจะตั้งแต่ตอนติดโควิด หรือบางทีเบิกล่วงหน้าก็ถือว่าเป็นบอสของผมนะฮะ ก็เลยต้องล็อกตัวเองล็อกตัวเองนะไม่ได้มีใครล็อกนะก็จะไปออกผลกระแสว่าง่ายๆก็เลยไม่สามารถเปิดเผยได้ซึ่งวันนั้นก็อธิบายที่วัดสวนแก้วไปแล้วกับนักข่าวหลายท่านเลยหลายท่านก็รับปาก นักอุตส่าห์เลี้ยงข้าวหมดไป 3,000 นะแต่สุดท้ายก็ไปดักกันเยอะหลายท่านก็อาจจะไม่ทราบนะครับก็เลยเปลี่ยนไปวัดไส้ทองใกล้จะถึงวัดละลงทางด่วนแล้วนะ กำลังจะเลี้ยวไปวัดละเลขาหนึ่งหรือตอนนี้เป็นผู้จัดการหนึ่งบอกสร้อยทองก็พอๆกัน นะแล้วก็เจ้ารักษาการเจ้าวาดก็รู้สึกจะไม่ให้นักข่าวขึ้นไปด้วยเพราะกลัวท่านวุ่นวายก็เลยจะไปวัดยานาวา เพราะเพิ่งไปกราบท่านมา ทีนี้มันเลิก บ่ายโมงเก้านาทีมันจะไม่ทันเพราะตอนนั้นมันจะบ่ายโมงแล้ว เลยจะไปวัดประดู่ธรรมาธิปัตย์ไม่รู้จักใครซะอีกบางโพแล้วกันได้ชิดสนิทสนมกับเจ้าคณะเขตเจ้าวาดวัดบางโพพระมหาสมัครมหาวีโรไปถึงก็ยังไม่เจอพระนะครับตะโกนหาพระหลวงพี่ครับสึกที่ผมหน่อยภาษาเท่าไหร่25ผม20ได้ครับโอ้ยผมไม่กล้าสึกแค่หรอกไปเจ้าวาดดีกว่าสุดท้ายก็เจ้าวาดเลยบอกว่า ทำอะไรฮะ อ๋อจับตัวเอง เราเนี่ยก็เลยสึกในโบสถ์แล้วกันสมปองก็เลยได้ครับโอ้ยเวลาเหลือ5 นาทีก็รีบเดินเข้าโบสถ์ท่านก็นิมนต์พระมา พระก็จะไม่มาฮะ บ่ายโมงแปดนาทีสุดเข่ารอเลยเดี๋ยวจะเสียเลิก พอ บ่ายโมงเก้านาทีพระไม่มาแล้วก็เข้าอรหังสัมมาเองไหว้พระอรหังสัมมาถือว่าเข้าพิธี บ่ายโมงเก้านาทีตามนั้นแล้วพระก็ค่อยทยอยมาแล้วก็ ท่านก็ให้โอวาทนะก็ไม่ว่าจะเป็นฆราวาสก็น่าจะทำประโยชน์ได้ก็อย่าลืมพระพุทธศาสนาซึ่งเราก็รับปากว่าเราจะ เป็นอุบาสกยอยกพุทธศาสนาอุปถัมภ์พระเถรานุเถระพระภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยและส่งเสริมการเรียนบาลีไปตลอดชีวิตแม่ปองครับผมทำไมถึงเน้นบาลีเพราะว่า ตอนไลฟ์เคยเผลอพูด ดูถูกดูหมิ่นภาษาบาลีเลยไม่ได้ตั้งใจว่าจะเรียนไปทำ อะไรอะไรเงี้ยก็เลยต้องขอโทษแล้วก็ จะตอบแทนด้วยการส่งเสริมการเรียนนักธรรมบาลีของภิกษุสามเณรด้วยเสร็จแล้วก็ไปพักที่บ้านพี่ติ๋มทีวีภูเมื่อคืนนะฮะตอนนอนตี 2ตี 5ก็ตื่นนะฮะเพราะว่า น้ำหยดติ๋งๆเลยเมื่อเช้าก็ถ่ายพรีเซนเตอร์นิดนึง 2-3 ชิ้น แล้วก็ไปออกโหนกระแสฮะแล้วก็ จะมาแล้วฮะ รักษาเวลาได้เลย เบนซ์อาปาเช่ พร้อมแก๊งเพื่อนเขาเสียกันเสียนั้นเสียนี้ ก็บอกเอารถมารับไปรับที่ช่อง 3เสียงดัง คุณ <laughs> ไม่ต้องเอ่ยชื่อท่านก็ได้เนาะโอ้ด่าเลยทีเดียวโทรมาหาพี่หนุ่มกรรชัยในขณะที่อัดรายการโหนกระแสแต่เช้าอยู่ ก็เลยบอกเดี๋ยวจัดการนะครับพี่ครับโทษทีครับ ก็มาถึงตรงนี้นะฮะ 5 โมงกว่าๆเลทไป2 ชั่วโมง ใครทานข้าวอิ่มแล้วยกมือขึ้น เลี้ยงอีกรอบหนึ่งเลยนะฮะเลี้ยงอีกรอบหนึ่งเลยถือว่าเป็นการ ชดเชยแล้วกันส่วนวันนี้ก็อย่างที่เห็นนะฮะ มีทั้งผลิตภัณฑ์ที่เราคุยกันไว้ก่อนซึ่งเกือบไม่ได้ร่วมงานกันเพราะว่า มี ไม่ต้องพูดถึงท่านดีกว่าเนาะเจ้าสัวท่านหนึ่งแล้วกันก็จะช่วยใช้หนี้ให้นั่นนนนี่เดี๋ยวถามได้นะเรื่องนี้เรื่องอะไร ให้เงินเดือนให้เงินขวัญถุงซึ่งให้มาแล้วล้านหนึ่งใช้หมดแล้วด้วย แล้วก็จะซื้อรถตู้พี่ยุ่น นะก็คือเป็นรถตู้ชื่ออวบอ้วนโตโยต้าคอมพิวเตอร์รุ่นก่อนซึ่งผูกพัน13 ปีแล้วล่ะ ท่านก็ให้เงินมาซื้ออีก แต่ทีนี้เราบอกว่าท่านจะไม่ให้ไลฟ์ไม่ให้ได้ทำผลิตภัณฑ์ซึ่งเนี่ยฮะดูหน้าตาเนี่ยทนายเก่งเนี่ย แม่ปองคอสเมติกค่ายเพลงแม่ปองฮักไห
มิวสิก
วันนี้พี่ประจักษ์ชัยไหทองคำมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะเพิ่งคุยกันเมื่อคืนนะฮะตอนแรกว่าจะเอาแม่ปองฮักไหทองคำ
ครับ
ซ้ำไป แต่เป็นแม่ปองฮักไหไหยังนอกไหประแดกคือไหทองคำ
มิวสิก
พี่โก้สามทอวิศวกรรมนะฮะผู้รับเหมาสันดานดี เหมาทีเสร็จทีทีเดียวเลยพี่ประสิทธิ์เจ้าของร้านที่นี่นะฮะเงินเลยพี่นกขยับมาพี่นกข้างๆอีจันเลยอีจันจะเอาเสื้อมาให้ใส่นะอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะมอบใช่ไหมฮะพี่นกอันนี้ผลิตยาสีฟันพศ อะไรอีก ยาได้แล้วยาสีฟันพศ แล้วก็หลายผลิตภัณฑ์เอาเข้าเซเว่นให้ด้วย นะฮะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์แม่ปอง
เสร็จแล้ว
ส่วนพี่โก้นี่จะมีทั้งน้ำผึ้งป่าแท้ๆ
ชิมแล้วชิมแล้ว
ขายซะแต่เขาก็ตัดออกหมดแต่เราไลฟ์อยู่ไม่เป็นไร น้ำผึ้งแท้อำเภอฮอดอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ นะฮะสามารถที่จะนั้นเลยแล้วก็มีน้ำปลาร้านี่มาก่อน ดิวกับยี่ห้อนี้ก่อนแม่ปองบายมหาสมปอง นะต่อไปจะทำโรงงานเองด้วยแต่ตอนนี้สั่งเขาก่อนแล้วก็มี น้ำปลาร้าอีกอันหนึ่งที่ขายดีใจเย็นนะใจเย็นแหมเจ้าใหญ่ อันนี้ขายดีในยุโรปรสแซ่บนะรสแซ่บ เขาไปอเมริกาไปออสเตรเลียเขาดังที่ยุโรปอันดับหนึ่งแต่มาเมืองไทยก็จะเป็นยี่ห้อเขาเองเขาเห็นแม่ปองกำลังมาก็เลยเป็นแม่ปองแซ่บคูณสองเนาะนะคุณบิ๊กเนาะ บิ๊กคุณพงษ์ใครมาบ้างเนี่ย นะแม่ปองบายรสแซ่บนะก็คือเป็นแม่ปองแซ่บคูณสองและนี่ฮะเขาเล็งไว้พันล้าน นะก็คือแม่ปองมอสคอฟฟี่แม่ปองบายมอสคอฟฟี่โดยพี่เอมอสคอฟฟี่แล้วก็ทีมงาน มีผลิตภัณฑ์ไหนอีกโอ้เยอะแยะมากมาย ให้เราไม่ต้องหาโฆษณานะฮะ เรามีคนน้ำดื่ม อันนี้ของร้านฮะแหมเข้าใจแทรกแซง น้ำดื่มน้ำมนต์ของร้านอัคคี ใครยังไม่อิ่มไปร้านอัคคีได้เลยนะฮะเดี๋ยวเลี้ยงนะฮะเพราะว่าวันนี้มีแต่คนรวยพามา
ใช่
อันนี้คืออะไรฮะทนายเก่ง
แม่ปอง hair serum แม่ปอง hair serum
แม่ปองเฮเซรั่มเขาไม่ทำอะไร
ผมครับ
นี่นะฮะพอดี่ปวดมานาน
นี มีเจ้าของแบรนด์
ผมมันจะบางก็ใช้อันนี้เลยแล้วอันนี้คือ
แม่ปองแชมพู
แม่ปองแชมพูก็หัวจดเท้าฮะแม่แชมพู
ใช้ดูแล เซรั่มหน้าน้ำหน้า
โฟมล้างหน้า เซรั่มยาสีฟันพศ
สีทำอยู่
สบู่กำลังจะทำนะฮะ บางคนบอกกางเกงในด้วยไหมก็น่าสนนะฮะ เข้าห้างเลยฮะ เส้นขนมจีนอบแห้งเอาไปต้มใส่น้ำปุ๊บเหมือนขนมจีนสดเลย
อันนี้ signature น้ำนี่ไปชิมมาแล้วชิมกันหมดแล้ว
signature ชิมกันหมดแล้วอร่อยไหมฮะอร่อยไหมฮะ เดี๋ยวเรามีแจกนักข่าวไหมเนี่ย
แจกหมดเลย
เนี่ยก็มีผลิตภัณฑ์ 10% ของกำไรของยอดขายทุกยอดขายเลยนะทุกผลิตภัณฑ์ ไปทำบุญบ้านวัดโรงเรียนเลยบ้านก็คือประชาชนที่เดือดร้อนวัดก็วัดไส้ทองก่อนเลยวัดตาลเรียงที่เคยอยู่ที่ขอนแก่นวัดนั้นวัดนี้ที่ลำบากโรงเรียนก็เรียนบ้านป่าบ้านตำบลห้วยยางอำเภอสารจังหวัดชัยภูมิและโรงเรียนอื่นๆนะก็มีหลายอย่างแล้วจะมีอีกหลายผลิตภัณฑ์ตามมา ในเครือแม่ปองซึ่งทนายเก่งก็
ยาสีฟันก็แจกนะครับ
ยาสีฟันเจ็ดนักข่าวด้วยนะ
ครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ มีสิทธิ์ฮะมีสิทธิ์ถึง100 ตัวเพราะว่าจะทำทุกอย่างนะฮะยิ่งตัวเองแขนอะไรไม่ค่อยดีอะไรที่มันจะทำให้ผิว ทำแล้วนี่ฮะ1 2 3 4 5 6 7ที่มาโชว์นี่ประมาณเกือบ10ทำทั้งหมดตอนนี้ประมาณ30 ตัวเอามาวันนี้13 ตัวฮะทุกอย่าง อะไรนะ มูลค่ากี่ร้อยล้านครับที่ลงทุนไป มีโรงงานเองฮะก็เลยยังไม่ต้องคิดมูลค่าเดี๋ยวไปเคลียร์กับภรรยาของพี่นกเนี่ยน่าจะสักกี่แสนกี่ล้าน พี่สิงห์พี่ปูก็เตรียมไว้10 ล้านฮะในการเริ่มทำธุรกิจของพี่โก้นี่ก็หมดไป300,000แล้ว นะทุกบาททุกสตางค์ไม่ใช่เงินผมครับมีผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ออกให้ก่อน คำว่าออกให้ก่อนก็คือผมก็ต้องออกเมื่อผมมีเงิน นะฮะรถหรูที่นั่งวันแรกก็ของทนายเก่ง วันนี้ก็ของคุณกัน นะก็ของทีมคุณเบนซ์นะ
ขออนุญาตเรียกพี่แล้วกันเนาะ
ได้ครับว่ายังไงน้อง
ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองเป็นดาราเป็นคนดังไหมคะ
ไม่ฮะ
ไหนก็มีแต่แบบคนจับจองตัวฮอตฮอตหมดเลย
ผมเคยพูดไว้ก่อนว่าจะมีนักข่าวมาเหรอถ้าจะแถลงข่าวเอาช่องสนิทละกันเอาเราสนิทกับช่องไหนก็โทรคุยกันไอ้นุชอมรินทร์ตอนนี้มันหยุดปีใหม่ไปแล้วเมื่อคืนได้5,000ให้นุชเนี่ยมันบอกมันไม่ได้โบนัส ใช่ที่มันย้ายไปย้ายมาไม่ได้อะไรนะบางช่องเท่านั้นแหละแต่พอเห็นอย่างเงี้ยเห็นเมื่อวานก็ตะลึงแล้วนะว่าโอ้มากกว่าที่คิดแต่ก็เห็นใจขอโทษจริงๆครับคือผมก็ไม่ได้อยากจะสลับไปสลับมาไม่อยากจะสับขาหลอกแต่จริงผมโพสต์ภาพเมฆแล้วนะผมบินกลับไปเชียงใหม่ผมถ่ายเมฆให้รู้ว่าผมเหนือเมฆผมก็บอกพี่แล้วพี่ก็ไม่รู้กันว่าผมมาเหนือเมฆพี่
ไม่แล้วนักข่าวไปตามก็เผื่อว่าแบบความลับไม่มีในโลก
มันมีฮะเชื่อผม ในหลังเบื้องในหลังความลับมันมีเรื่องตังอยู่ฮะไม่ทำก็ไม่ได้ ผมไม่มีตังเลยฮะเหตุที่สึกกันที่29เนี่ยส่วนหนึ่ง เนี่ยผมรู้สึกว่า29ก็เป็นมงคล92 18แต่บางหนึ่งเป็น9ก็เป็น999มันจะ39เลยฮะ92ก็18ใช่ไหมฮะมัน92 929แล้วก็มี81เป็น9อีกผมก็เลยชอบ สมเด็จพระมหาธีราจารย์วัดเชตุพนบอกเฮ้ยเคยเรียนดูดวงมาเหรอทำไมรู้เนี่ยวันนี้ดี แต่ที่บอกว่า9 โมง 9 นาทีไม่ดีมันจะวุ่นวายมาก มันจะผ่านได้แต่มันจะเหนื่อยถ้าเป็นบ่ายโมง 9 นาที ราหูออกไปละ เสวยแบบรุ่งโรจน์รุ่งเรืองร่ำรวยเห็นไหมฮะที่ตั้งอยู่เนี่ยคือคนไทยทุกคนจะต้องมีที่บ้านนะฮะเข้าไปในห้องน้ำต้องเจอยาสีฟันโฟมล้างหน้าสบู่ไอ้มุมกาแฟก็ต้องมีกาแฟเราซึ่งเป็นสุดยอดกาแฟมีน้ำปลาร้าเราเดี๋ยวต่อไปจะมีน้ำปลามีอะไรด้วยฮะเพราะว่าน้ำปลาร้าบางคนไม่กิน แต่น้ำปลากินทุกคนอะไรที่กินทุกคนเดี๋ยวจะทำครับผงชูรสแม่ปองก็น่าสน นะฮะ
บอกคะถามเรื่อง
แม่ปองฝากช่องเฉลิมชัยด้วยนะครับ
ไม่ได้เข้า
10 ล้านยัง10 ล้าน10 ล้านยัง10 ล้านอยู่ฮะคือเจ้าสัวท่านจะเคลียร์ให้เลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเฉลิมชัยด้วยนะครับแม่ปอง
เงินขวัญถุงท่านให้มาแล้วเงินเดือนท่านจอดจะให้เงินซื้อรถตู้คันเก่าที่เราชอบท่านให้มาแล้ว ทีนี้พอเราไม่ได้ร่วมธุรกิจกับท่านท่านก็ยังไม่ได้ให้แต่อีก3 เดือนถ้าทำแล้วเนี่ยที่กำลังคึกคะนองเนี่ยไม่รอดไม่ไหว หรือรอดไหว ร่วมทุนกันไหมเดี๋ยวท่านร่วมด้วยไปด้วยกันต่อเนี่ย คือมีทุนใหญ่ถ้าเตรียมไว้100 ล้านนะฮะไปด้วยกันต่อเลยทุกอย่างไม่ได้ทิ้งกันไปด้วยกันต่อเหมือนแบบแหมไม่มีตังค์อ่ะทำเป็นโม้เนี่ยผมมีอยู่100 ล้านเนี่ย ผมเตรียมให้คุณแต่คุณต้องไลฟ์แบบนี้นะผมมีบ้านท่านมีบ้านให้ด้วยฮะ มีบ้านอยู่ใกล้ๆบริษัทเพื่อไลฟ์เลยที่ตอนนี้ไม่รับเพราะว่าเรารับปากน้องปูน้องปูเป็นผู้หญิงแคระตัวเล็กๆแม่เสียเดือนที่แล้วแล้ว เขาซื้อมาขายไปเขาเซ็นสัญญากับเราแล้วด้วยล้านหนึ่งอะไรเงี้ยฮะสรรพากรไม่ต้องห่วงนะถูกระเบียบแน่นอนทำไมกล้าพูดตรงนี้เพราะว่าเราอยากทำให้ถูกต้องดีกว่ามาถูกเรียกเก็บทีหลัง
บอกแล้วเรื่องงานการเมืองอะค่ะ
งานการเมือง
ว่าตอนช่วงนึงก็แบบโอ้โหโต้กันไปมาตอนนี้
เนี่ยคืออย่างนี้
ถามว่ายังหรือว่ายังสนใจสนใจสนใจอยาก
ตอนนี้ไม่เอาแล้วฮะเพราะว่าลูกเพจไม่ happy แค่เหตุผลแค่นี้เลย
ท่านที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเฉลิมชัยเงางามด้วยนะครับกดกระดิ่งกด
ลูกเพจเป็นคนที่รักเรา protect เราเนี่ย ป้องกันเรา save เรา
ติดตามให้เราด้วยนะครับ
แต่ถ้าคนที่รักเรามาด่าเราอ่ะมันจะคือคนด่าเราเขาด่าอยู่แล้วเขาอาจจะเป็น IO เป็นอาชีพเขาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเขา
วันนี้ก็มาถ่าย
ด่าเราได้ครบ10 ครั้งแล้วรับเงิน300 อะไรเงี้ยสมมตินะฮะ
แม่ปองนะครับ
เราก็ถือเป็นอาชีพเราเข้าใจก็หลังๆไม่บล็อกด้วยอันนี้เขาบอกให้แคปไว้อ๋อทนายโนบิตะ คือผมมีทนาย6 คนตอนนี้ถ้าคุณอยากเข้าถึงตัวผมนี่คือทนายเก่งเดชาทนายเก่งนฤบดินทาทนายเดชานั่นไม่ใช่นั่นจุกรู หิวหิวอันนั้นรุ่นใหญ่ไม่กล้าหรอกครับนะฮะแค่ท่านพูดถึงเราก็ดีใจแล้ว มีทนาย สายหมอปลาคือทนายโนบิตะทนายไพศาลนี่ว่าทนายสายหมอปลาแล้วกันแก๊งเดียวกันชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านไปช่วยชาวบ้านทุบนี่ทุบนั่น ทนายมนชัย นี่เป็นทนายแบบสนิทกันกับนันเน็กฮะนี่ผมก็สนิท ทนายสงกรานต์เนี่ยพี่สงกรานต์ก็สนิทอยู่แล้วคือจะเข้าถึงตัวผมนี่ทนายผม6 คนนะงั้นจะพูดอะไรผมจะถามก่อน
ทนายความแน่นมาก
ใช่ฮะ
จะทำอะไรไม่ได้
เปล่าหรอกฮะรู้จักกันฮะ ไม่ใช่คดีเยอะอะไรนะครับ
ฝากช่องเฉลิมชัยเงางามด้วยนะครับแม่ปอง
หลวงพ่อพัดบอกขอให้หลุดคดีผมไม่มีคดีครับหลวงพ่อ
ว่าแบบเอาไว้ save ไปก่อน
สรุปการเมืองเนี่ยพี่วันจะให้โทรหาซึ่งยังไม่กล้าโทรเดี๋ยวโทรหาพี่เดี๋ยวโทรหาเลยก็ยังไม่รับฮะจริงๆมีพี่ทีมรัฐภูมิโฆษกของพรรคไทยสร้างไทยจริงๆวันนี้ต้องไปเจอกับหญิงสุดารัตน์ที่บ้านก็พอไปยุ่งการเมืองก็เลยขออนุญาตนะฮะ พลังประชารัฐแค่พี่ศิระบอกจะผมเข้าไปอยู่ก็หลุดเลย ต้องใช้หนี้ด้วยนะฮะ ฉะนั้นดวงผมแข็งคุณจะมาอะไรกับผมคุณต้องดวงแข็งกับผม พี่ประจักษ์ชัยก็ต้องระวังไว้ให้ดี ผมเป็นคนดวงแข็งฮะผมเป็นคนดวงแข็งฉะนั้นแล้วคนมาร่วมมันก็ต้องดวงแข็งพอกันนะจริงๆก็ไม่เกี่ยวครับ
สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเฉลิมชัยเงางามนะครับ
ด้วยฮะถ้าว่างก็ไป